Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะได้ออกมาทำธุระ เรียกว่า มา ผจญภัย ยิ่งกว่าทำงาน แล้วทางผ่านก็มีคาเฟ่น่ารักน่ารักแล้วก็แวะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ เราได้ถ่ายในร้านนอกร้านแล้วก็ ขออนุญาตถ่ายตัวเอง เพื่อมีใครคิดถึงดูบรรยากาศ ไม่มีไม้เซลฟี่ก็แขนตัวเองนี่แหละ ข้างหลังเป็นสระน้ำนะคะทุกคน ชื่อฟาร์มหวานเขาเป็นฟาร์มไก่ มีข้าวมันไก่ แต่ขออภัย แดดแรงมากๆค่ะ แต่บรรยากาศดีนะคะ ข้างร้าน ชิลดีเลยอะค่ะ มีตู้โทรศัพท์แบบว่าเก๋ๆ ให้ได้ถ่ายรูปกันเพียบแล้วชมภาพสวยๆ ส่วนร้านข้างในเขาก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ ติดตามฝากดูคลิปกันด้วยนะครับ ช็อกโกแลตอร่อยมาก ราคาแค่ 60 บาท ร้านเขาติดริมถนนเลยนะคะ เป็นทางจะไปกรุงเทพ ว้าว บรรยากาศโดยรวมก็ น่ารักอะรอดูคลิปดีกว่า เพราะว่าเราอะไม่มีไม้เซลฟี่ <laughs> มันก็จะเก็บภาพได้ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ก็อยากจะ ดูสิเขาทำน่ารักนะความหวาน นี่ แดดเยอะมากค่ะ ตอนนี้น่าประมาณ บ่าย 2มีความสุขนะคะ Have a nice day ค่ะ บ๊ายบาย